ใครที่ได้ดู Alice in Borderland แล้วน่าจะขยะและรู้ซึ้งเลยนะคะว่าเกมที่ตัวละครอย่างควีนโพแดงคิดขึ้นมาเนี่ยมันน่าขนพองสยองเกล้าขนาดไหน แต่ในซีรีส์ที่ว่าเล่นกับจิตใจของมนุษย์ที่ทำออกมาได้ดีขนาดนั้นแล้วแท้ๆนะคะ เหนือฟ้ายังมีฟ้าในมังงะก็ทำออกมาได้อย่างลึกซึ้งมากกว่าค่ะ ซึ่งคลิปในวันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับควีนโพแดงคนนี้กันว่าทำไมเจ๊แกถึงได้โรคจิตสะใจอะไรเบอร์นั้นค่ะ ข้อที่หนึ่ง ข้อมูลตัวละคร ควีนโพแดงหรือชื่อจริงๆก็คือคาโนมิล่าก่อนที่จะมายังดินแดนมรณะนะคะเธอเป็นจิตแพทย์ทางด้านประสาทวิทยา ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการรักษาอาการประสาทหลอนและผู้ป่วยที่มีอาการเพ้อฝันจากความผิดปกติของกระบวนการจดจำหรือการประมวลผลในสมองจนนำไปสู่การแยกแยะไม่ได้ค่ะ ในการศึกษาของเธอนะคะเธอพบว่าผู้ป่วยมักจะติดอยู่ในโลกจินตนาการที่จิตใจของตัวเองสร้างขึ้นมาแล้วไม่รู้ว่านั่นไม่ใช่โลกแห่งความเป็นจริง มิล่าได้บรรยายในคลาสเรียนที่เธอได้ไปบรรยายอีกด้วยนะคะว่าอาการประสาทหลอนมักจะพบในผู้ที่มีสภาวะความเครียดสูงโดยเฉพาะคนที่ยังไม่ได้เป็นผู้ใหญ่และยังมีจินตนาการที่เพ้อฝันแบบเด็กๆอะไรประมาณนั้นค่ะ นอกเหนือจากนั้นอาการประสาทหลอนหากมีการใช้ยาเข้ามาร่วมด้วยก็จะช่วยให้อาการแสดงออกมาชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะเธอเป็นจิตแพทย์นี่เองเธอถึงมีทั้งจิตวิทยาในการโน้มน้าวและเข้าใจจิตใจของมนุษย์ได้เป็นอย่างดีค่ะ ข้อที่สองคาโนมิล่าเข้ามาในแดนมรณะได้ยังไง การเข้ามาในดินแดนมรณะของมิราเกิดจากเหตุการณ์อุกกาบาตพุ่งชนนั่นแหละค่ะ โดยการที่เธอเข้ามาก่อนพวกพระเอกเป็นเวลานานมากๆจนเคลียร์เกมสำเร็จแล้วนะคะนั่นก็เนื่องมาจากหัวใจของเธอน่าจะหยุดเต้นก่อนพวกพระเอกนั่นเองค่ะ จำกันได้ไหมคะเรื่องราวทั้งหมดที่พวกพระเอกของเราเผชิญอยู่เนี่ยในโลกความเป็นจริงตอนที่หัวใจหยุดเต้นมันมีเวลาเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นเองค่ะซึ่งก็หมายความว่าเวลาในดินแดนมรณะมันเร็วกว่าโลกความเป็นจริงมากๆเท่ากับว่าหากมิล่าอยู่ในอาการกึ่งเป็นกึ่งตายก่อนพวกพระเอกเพียงสักสิบหรือยี่สิบวินาทีเนี่ยพวกมิล่าก็จะเข้าไปสู่แดนมรณะก่อนพระเอกนานเป็นชาติแล้วค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ทำให้เรามั่นใจก็เนื่องมาจากเราไปถางตาไล่อ่านรายชื่อผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์อุกกาบาตตกที่มันเรียงกันเป็นแถวๆนะคะจนไปเจอเข้ากับชื่อของคาโนมิราและยังไม่พอเราก็ได้ไปเจอชื่อของคุซุริวอีกด้วยทำให้ทฤษฎีที่เราเคยตั้งเอาไว้ในข้อที่แล้วเกี่ยวกับการเข้ามายังดินแดนมรณะของคุซุริวเป็นอันผิดไปค่ะ ข้อที่สามเหตุผลที่มิราเลือกที่จะอาศัยในดินแดนมรณะตลอดไปในตำแหน่งควีนโพแดงนะคะ สืบเนื่องมาจากในโลกเดิมที่เธอเป็นจิตแพทย์แล้วได้ไปทำการรักษาผู้ป่วยจนหายดีเป็นปกติ ถึงแม้เธอจะมีความสุขมากๆที่เห็นคนเหล่านั้นมีชีวิตด้วยตัวเองได้จนไม่ต้องพึ่งเธออีกต่อไปแต่อีกใจหนึ่งเธอก็รู้สึกเศร้ายังไงไม่รู้ที่ต้องอยู่คนเดียวหลังจากนั้นค่ะไอความรู้สึกที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนี้มันจึงนำมาซึ่งการตัดสินใจอยู่ที่ดินแดนมรณะตลอดกาลในฐานะผู้อยู่อาศัยของเธอค่ะเพื่อที่จะทำเรื่องแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ โดยไอ้เรื่องแบบนี้ที่เธอว่ามามันก็คงจะเป็นการรักษาผู้ป่วยทางจิตค่ะแล้วที่ไหนกันนะที่จะมีคนที่อยู่ในสภาวะความเครียดมากไปกว่าดินแดนมรณะใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้เจ้เป็นคนทำให้พวกเขาบ้าเองไม่ใช่เหรอ จากเกมต่างๆที่เจ้คิดขึ้นมาแล้วมันทำร้ายจิตใจคนอื่นน่ะง่ายดีเนอะไม่มีคนไข้ใช่ไหมก็สร้างมันขึ้นมาเองเลยสิแบบนี้เจ้จะได้ไม่ต้องรู้สึกเหงาเพราะอยู่คนเดียวอีกต่อไปนะคะทุกคนปรบมือให้กับความจีเนียสของเจ้แกกันค่ะ ข้อที่สี่ความน่ากลัวของเกมควีนโพแดงในซีรีส์ที่ไม่ได้บอกไว้เกมควีนโพแดงของมิล่านะคะมันจะมีส่วนที่ในซีรีส์ไม่ได้บอกเอาไว้ด้วยซึ่งนั่นก็คือในน้ำชาที่พวกเขานั่งดื่มอยู่นั่นเองมันได้มียาหลอนประสาทผสมอยู่ค่ะโดยผลของยาจะทำให้ผู้ดื่มอยู่ในสภาวะบิดเบือนการรับรู้ระงับสัญชาตญาณและความรู้สึกนึกคิดทำให้ถูกชักจูงไปได้ง่ายค่ะ นอกจากนี้มิล่ายังได้บอกอีกด้วยว่าพระเอกของเราเอาแต่โทษตัวเองที่ทำให้เพื่อนต้องตายจึงทำให้พระเอกเครียดอยู่ตลอดเวลานั่นเองเพราะแบบนี้การใช้ยาเพียงเล็กน้อยพระเอกก็จะเข้าสู่โลกความจริงที่ผิดเพี้ยนด้วยการสร้างเรื่องอีกแบบหนึ่งขึ้นมาแทนค่ะส่วนของนางเอกเธอรอบคอบมากเธอจึงไม่แตะต้องแม้แต่ถ้วยชานะคะเพราะงี้เธอถึงไม่เป็นอะไร และในส่วนของมิราเองเธอก็ดื่มเข้าไปด้วยเหมือนกันแต่ทำไมเจ๊แกถึงไม่เป็นอะไรเลยเราก็มีคำตอบให้ค่ะจำข้อที่หนึ่งได้ไหมคะในงานบรรยายของเธอที่บอกว่าหากมีการใช้ยาเข้ามาร่วมด้วยก็จะช่วยให้อาการแสดงออกมาอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นในผู้ป่วยประสาทหลอนค่ะซึ่งนั่นหมายความว่าอาริสุของเราก็เริ่มมีอาการทางประสาทจากความเครียดนั่นเองค่ะการใช้ยาจึงทำให้อาการมันออกมาชัดเจนมากยิ่งขึ้นแต่กลับตัวมิล่าที่สมองสมองปกติดีทุกอย่างเธอจึงไม่แสดงอาการใดๆออกมานั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายข้อที่ห้าจิตวิทยาในการโกหก คาโนมิล่านะคะเธอมองพระเอกได้อย่างทะลุปุโป่งเข้าไปถึงหัวจิตหัวใจเลยค่ะเธอมองออกว่าลึกๆแล้วพระเอกที่กำลังตามหาคำตอบว่าแดนมรณะคืออะไรมันไม่ใช่ความคิดจริงๆของพระเอกทั้งหมดค่ะเพราะสิ่งที่พระเอกกำลังตามหาจริงๆที่แฝงในดินแดนมรณะก็คือคำอธิบายว่าเขามีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรค่ะ มิล่านะคะ เริ่มด้วยการแต่งเรื่องขึ้นมาหนึ่งเรื่อง จิตวิทยาการโกหกอยู่ตรงที่ เรื่องนั้นเป็นเรื่องที่พระเอกน่าจะชอบและอยากฟังค่ะ เรื่องแรกที่ว่าก็คือ เรื่องมนุษย์ผู้เบื่อหน่ายชีวิตอมตะในอีก หนึ่งพัน ปีข้างหน้า แล้วเข้ามาเล่นเกมอยู่ในโลกเสมือนจริง ก่อนที่เธอจะบอกว่าเธอโกหก พร้อมกับคำพูดที่ตีความได้ประมาณว่า คนเรามักจะเชื่อคำตอบที่ถูกใจตัวเอง ถ้าอันไหนไม่ถูกใจก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อ และเธอก็ยังถามพระเอกอีกด้วยว่า หรือเธอชอบแบบนั้นล่ะ แบบนี้ล่ะ ซึ่งสิ่งที่เธอเล่ามาก็จะมีตั้งแต่เอเลี่ยนบุกโลกแล้วพวกมันก็จับมนุษย์มาทดลองในเกม หรือจะเป็นอีกเรื่องที่บอกว่าอากาศเป็นพิษส่งผลให้พืชบนโลกปล่อยละอองเกสรที่หลอนประสาทขึ้นมา จนทำให้มนุษย์อยู่ในสภาวะหลับลึกแล้วกำลังฝันอยู่ ไม่ก็เรื่องหลุมดำบ้าง หรือเรื่องสงครามนิวเคลียร์บ้างและอื่นๆอีก โดยส่วนต่างๆพวกนี้ในซีรีส์ได้ตัดออกไปนะคะ ถึงทั้งหมดจะเป็นแค่เรื่องโกหกขึ้นมา แต่ว่าเราสังเกตเห็นความแยบยลบางอย่างในการโกหกของเธอค่ะ นั่นก็คือเธอใส่ความจริงบางอย่างลงไปในการโกหกเช่น ในเรื่องโกหกแรกที่บอกว่ามนุษย์ที่อยู่ในยุคพันปีต่อจากนี้ได้เข้ามาเล่นเกมในโลกเสมือนจริง ทุกคนที่ตายในเกมไปแล้วจะกลับไปสู่โลกแห่งความเป็นจริง และก็คงกำลังนั่งคุยถึงประสบการณ์ที่ได้รับละมั้งตอนนี้ ส่วนผู้เล่นที่เคลียร์เกมทั้งหมดได้ ฟังดีๆนะคะตรงนี้เธอบอกว่าจะได้รับทางเลือกว่าจะอยู่ที่นี่ต่อไปในฐานะผู้อยู่อาศัยหรือจะกลับไปสู่โลกเดิมค่ะ ซึ่งพอพวกเราดูจนจบก็จะพบว่าประโยคในส่วนที่เธอพูดในคำโกหกนี้เป็นเรื่องจริงค่ะ และแม้แต่เรื่องโกหกที่เธอพูดกับพวกพระเอกบางเรื่องทั้งหมดนั้น มันก็คือเรื่องจริงทั้งหมดเลยก็มีนะคะอย่างในเรื่องโกหกสุดท้ายที่เธอเล่าว่า โลกนี้เป็นเพียงภาพที่เกิดจากการทำงานชั่วพริบตา ภายในสมองของคนที่กำลังจะตาย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเพราะโครงข่ายของสมองอะไรประมาณนั้น ซึ่งส่วนต่างๆเหล่านี้อยากให้ทุกคนไปอ่านเองนะ เพราะจะได้อรรถรสมากกว่า ก่อนที่เธอจะพูดจบเรื่องด้วยการทำให้มันเป็นเรื่องตลกเรื่องล้อเล่น ด้วยประโยคปิดท้ายที่ว่า ก็ว่าไปนั่น นายอยากให้เล่าต่ออีกไหมล่ะ ประมาณนั้นค่ะซึ่งถ้าหากพวกเราดูจบก็จะรู้ว่าเรื่องโกหกนั้นเป็นเรื่องจริงทั้งหมดค่ะ โดยเธอจะขยับ step ระดับการโน้มน้าวพระเอกไปอีกขั้น ก็ตอนที่ยาในน้ำชาเริ่มออกฤทธิ์ ตอนที่พระเอกเริ่มเมาๆเห็นภาพหลอนค่ะ ซึ่งมันทำให้เรื่องของเธอมีน้ำหนัก จนส่ง damage ให้จิตใจพระเอกของเราได้เต็มๆ ด้วยเรื่องที่บอกว่าพระเอกกำลังรักษาตัวอยู่กับเธอ จากภาวะประสาทหลอนสร้างโลกในจินตนาการขึ้นมาค่ะจะเห็นได้ว่าในมังงะจะมีความซับซ้อนและค่อยๆไล่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆในการโน้มน้าวของเธอ ที่หากใครได้อ่านจะขนลุกในลูกหล่อของเธอเลยก็ว่าได้ค่ะ แต่ก็ตามที่เรารู้ๆกันพระเอกผ่านมาได้ ซึ่งนั่นทำให้ในช่วงสุดท้ายของชีวิตเธอได้เล่นเกมกับพระเอกอย่างสนุกสนาน แม้แต่ตัวอาริสุเองยังผ่อนคลายและสนุกไปด้วย พร้อมกับที่พระเอกเริ่มรู้สึกว่าการกระทำทั้งหมดของมิล่ามันคือการที่เธอกำลังรักษาเขาอยู่ค่ะก่อนที่มิล่าจะพูดวลีที่ทรงคุณค่ามากๆออกมาวลีหนึ่งเพื่อมอบให้กับพระเอกและคนที่กำลังอ่านอยู่ไกลๆว่าชีวิตจริงก็เหมือนเกมสนุกไปกับมันสิซึ่งพอจบประโยคนี้เราแน่ใจแล้วว่าหลังจากที่อาริสุผ่านบททดสอบทั้งหมดของเธอแล้วตอนนี้เธอกำลังพยายามรักษาเยียวยาจิตใจของอาริสุในฐานะจิตแพทย์เป็นการทำหน้าที่ครั้งสุดท้ายของชีวิตเธอค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าทุกคนจะรู้จักคาโนมิล่าหรือที่หลายๆคนเรียกเขาว่าควีนโพแดงมากขึ้นไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้เราไม่รู้จะพูดอะไรต่อไปแล้วตัดจบตรงนี้เลยแล้วกันแยกย้าย